เจอกันดีจังว่าปืนอ่ะผมฟาร์มแทบไม่เจอปืนเลยนะ
ก๊อกอะเจอบ่อยพี่ แต่ลูกก๊อกอะหายาก
ซื้อซื้อเจอแต่เอาแต่ปืนพอแล้วกระสุนซื้ออย่างเดียว
โอ้พี่ ลูกก๊อกแม่งราคาไล่ๆกับลูกวาวเลย
ก็ไม่ต้องใช้ไง <laughs> ก๊อกก็ไม่ต้องใช้ไงใช้แค่จำเป็น
เอาแบกแบกแบกวาวเอา
เออ
โอ้โหไม่ได้ดิพี่ มันมีก๊อกเบมาเราก็ต้องพกเท่ๆหน่อย ฝรั่งไม่งงว่ะก๊อกเบ บี อาร์ เอฟ คืออะไรวะ ผมว่าฝรั่งไม่ต้องงงอ่ะ
อืม น่าจะเริ่มเริ่มหาข้อมูลกันแล้วล่ะคืออะไรอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มติดตามเบไว้เดี๋ยวแม่งก็รู้บั๊ก <laughs>
รู้ไปก็เท่านั้นแหละแก้แล้ว
เฮ้ยหมวกพับจี
บั๊กปืนอ่ะ
ไม่ชอบเลย
ใช่ไหม
หมวกพับจี
บั๊กปืน บั๊กบั๊กต่างๆพี่เดี๋ยวมันรู้รู้กลกลคนไทยดิ
ที่จะใส่หมวกพับจีแม่งเหมือนแมนเดลอเลยว่ะ
เลขเลขกล เลขกลคนไทยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเดาทางได้ดิ
ไม่เจอปืนเจอแต่คนคนก็ไม่เจอตอนเนี้ยแม่งไม่รู้อยู่ไหนกันหมด
ไอ้แครกเกอร์นี่โคตรดีอ่ะพี่ ถ้าไปร้านค้านี่ซื้อไว้สักกล่องหนึ่งมันเป็นแป้งพี่อิ่มนาน
อะไรอะไรก็ได้ที่มันแฟตน้อยอ่ะ
เอ็ม อาร์ อี ก็ได้พี่ทูน่าแล้วก็วิ่งรัวๆกามขึ้น
ตก อืมขนมปังก็ได้นะแฟตน้อยเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเยอะเยี่ยมเลย
มันไม่ได้โปรตีนนี่พี่
เออโปรตีนไม่มีแล้วอะไรโปรตีนเยอะแล้วแฟตน้อยวะ
อุ้ย
เอ็ม
อ๋อไอ้เชี่ยนึกว่าแบรนด์เนี่ยไม่ใช่
เอ็มอาร์อีพี่ พวกทูนงทูน่าอิ่มนานด้วย
ทูน่า
ลงบังเกอร์วะล่ะพี่พี่ปอมไม่อยู่อีก
เออ
ไม่ได้ลงสักทีคีย์การ์ดหมดไปสองใบแล้ว
ผมไม่ได้อัพมาแล้วด้วยอะ
อืมอ่ะ
เรียบร้อยเลย
อู้
พี่ครับหาปืนเวลิเฟอร์ก๊อกยี่สิบเอ็ดหายังไม่เจอเลยครับ
<laughs> เซิร์ฟนี้มันหายาก <laughs> ของทำยาก
ปืนเบลิ
คูณ
เชี่ย
เฟอร์
สาม
เซิร์ฟปูนสามครับ หายาก หายากหน่อย ปืนหายาก
หากันขี้แตก
เจอน้ำนี่โคตรเอาอ่ะของดีไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ยังกันอยู่ทะเลทรายอ่ะน้ำหาโคตรยาก
<chuckles> แอด
ไอ้
เออ
มินไม่รี
เหี้ย
แอดมินไม่ regen น้ำให้
มึง มึงยิ่งอยู่ตะวันออกกลางไอ้เหี้ยเจอขวดน้ำนี่โคตรแรจัดเลยอ่ะ
น้ำหายาก บ่อน้ำไม่รีให้แถมอาหารลดไว
เจอที่ไหนดอกน้ำแม่งมันคือโอเอซิสชัดๆเลย
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยผมได้มาขวดนึงเนี่ย
แอดมินแม่งใจร้ายไม่รีน้ำให้
เฮ้ยแว่นมอร์เฟียส
ผมทักไปหาแอดมินแล้วนะเว้ยแอดมินแม่งไม่ตอบอ่ะผมถามว่ามึงไม่ regen น้ำเหรอ
ผมก็ถามมาแล้ว
เฮ้ยเงียบเงียบกริบเลยอ่ะ
ผมก็ถามมันมันก็ไม่ตอบ
เกียร์เบลใส่ด้วยนะ
เอ้า ไม่มี item เฉย
ออกลูกออกลูกเบา
ที่ซ่อมปืนก็หายาก
ไอ้เหี้ย กวนตีนจัดเลย
ที่ซ่อมปืนเหรอ
อืม
นี่ได้มาอันหนึ่งพี่
ห้องปืนอยู่ไหนอีกอะนี่หรอเฮ้ยที่นี่มีสามห้องเลยเหรอวะ
ห้องพี่
เฮ้ย แม็ก ยู เอ็ม พี เก็บไป ผมใช้ นี่ไง Believer นี่ไง ไอ้ตุ้ยเห็นยังเนี่ย
ก๊อก ก๊อกเบย์อ่ะ
ไหนมาดูหน่อย
เนี่ย เอเค เตกิล่าเฉยอะเนี่ย
เป็นไร
สลักชื่อเตกิล่าเฉยจบแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไรของพี่ <chuckles>
อ้าวเหี้ยเอ้ย
เออ
<laughs>
เฮ้ยบ้าไฮเซนเบิร์ก
มัน
สลักชื่อผมเนี่ย
มันไม่น่าสลักเป็นสีไอ้นี่เลยวะ สีอะไรสีม่วงเหรอ ใช่ไหมสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เออ ไม่สวยเลยอะ
ใช่
มันน่าจะเป็น
มันน่าสลักดีเลย
มันน่า มันต้องสลักเหมือนในตรงที่เป็นโลโก้อะ
เหี้ยก๊อกเบลิเฟอร์ตำนานปืนก๊อก
สีปืนอะ สีเดียวกับปืนอะ
sniper ปืนพก sniper
ฝรั่งฝรั่งงงไอ้เหี้ย บี อาร์ เอฟ คืออะไรวะมึงแม่งเดี๋ยวไป search ใน YouTube อ่ะ
ตัวเปิดปะ
เปิดนะ
โอเค
เล่นเกมอยู่ดีๆได้เป็นไอ้เนี่ย developer เฉย
<laughs> จบแล้ว
ไปกลายเป็นผู้พัฒนาเฉย
ก็ดีแล้วแหละที่เขาคอยหาบั๊กคอยอะไรก็ดีละ
ต้องแก้ด้วยนะ
แอ ได้ปืนเว้ย แอสบาวเว้ย เก็บไป
เออเอบี้
เดี๋ยวจะมีปืน เอ เค
เออ
เอ เค เอ็ม ติด พี สองสองสาม สลักชื่อผมในอนาคต ผมจะทำให้ได้ครับ ก่อนเซิร์ฟปิด
เออ <chuckles> ยิงทีดิ
<laughs> ไปตัว let's go กลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีขยะไหมตรงนี้ผมวิมาเดี๋ยวให้ผมออกไปก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ตัวมีคน
อ๋ออ่า โนสโคปด้วยเอาวะระวังโดนส่อง ปิดให้ด้วยใจดี เอ้ยเสียงรถไหนตุ้ย เสียงรถมาวะ
ก็ได้ยินนะพี่ผมไม่ค่อยมี skill
เหมือน เหมือนพี่ได้ยินเสียงรถดับ บอกก่อนเลย เฮ้ย ออกไปยังตุ้ยออกไปยัง
ออกมาแล้วพี่ นี่
เหมือนได้ยินแว่วๆไม่รู้มันมาจอดหรือขับผ่านอ่ะ
พี่คน
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ
ไอ้ตุ้ยตุ้ยอย่าเพิ่งเก็บของอย่าเพิ่งเก็บของมีมันมีรถ
้ย ไม่ไม่ ไม่มีปืนพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้า กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตัวเปล่าเหรอ ตัวเปล่าปะ
ตัวเปล่าของพี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ปืนแม่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสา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 ยตัว
นักนักพี่พี่กลัว ไปทางขวาทางขวา
ทางพี่ทางพี่ตุ้ย เฮ้ย อืมอืมอืม ตุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไม่ได้ว่ะไม่มีมุม
ส่องดิวะ
สัตว์เอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมตายพี่โอ้โห
เฮ้ย ไอสัตว์ยิงโดนกูอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยพี่ผมตายนะ
โว้ยเอ้ยกระเพก ปีสี่อีกเหี้ย
ยิงสู้แม่งไปก่อนพี่ ไอ้เหี้ยแล้วไปป้ากับแม่งพอดีเลยไอ้สัตว์เอ้ย
กูว่าละสามตัว
พี่ตายเหรอพี่
ยังยัง
กำลังไปพี่เฮ้ยตุ้ยเกิดใกล้ตุ้ยเกิดใกล้กำลังไป
ปีสี่ มาด่วนมาด่วนมาด่วน ผมวิ่งไม่ได้ไอสัตว์กระเพก เฮ้ย หน้าเทาแล้วกูมาเติมด่วนเลยตุ้ย
โอเคโอเค ถึงแล้วถึงแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ตาย
ผมก็น่าจะเจอคนว่ะได้ยินเสียงรถ
ถึงแล้วพี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มาเก็บปืนมาเก็บปืนด่วน
ปืนพี่เหรอ
ปืนมาปืนปืนตัวอะไรมันไม่ได้มากู้ เก็บเก็บมาก่อน
โอเค เห็นชื่อแล้วใช่ไหม
เออระวังนะอยู่ที่เดิมมาแหละ
นี่นี่นะนะโอ้ยสองตัวพี่กำลังวิ่งชาร์จพี่กำลังชาร์จพี่
เออ
กำลังชาร์จพี่พี่ตัวทางขวาทางขวามีปืนพี่ตัวทางซ้ายไม่มีปืน
โอเค เก็บปืนแล้วยิงมันตุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มีตัวมีปืน มันเอาปืนผมไปหยุด
เฮียเดี๋ยวนะตุ้ย
ถูกหาย
วิ่งวิ่งวิ่งไปทางอื่นวิ่งไปทางอื่น
พี่นี่นี่นี่ยิงยิงพี่อยู่นี่พี่ยิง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 มัน สวยยิงสวย
ตายหนึ่ง
สวยพี่ลบอ่า
ตาย
สวย
เก็บปืนมันเก็บปืนผมจะตาย
ไอสัตว์ เก็บแล้วเก็บแล้ว เฮ้ยมีตัวมีตัวผมฆ่าก่อน
พี่ถอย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 ขอพี่พันแผลก่อน ตัดเอ้ยกูตายแน่เลยเฮีย ตีสี่ก็ไม่รอดละ
ว่าไงจ๊ะ มันอยู่ในพุ่มนี้แหละ
เก็บปืนตัววิ่งเก็บปืนอย่างเดียวไม่ต้องใส่เสื้อเก็บแต่ปืน
ไอสัตว์ตาย
สวย หลายตัวหลายตัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรเก็บปืนแล้วก็วิ่งอย่างวิ่งอย่างเดียว เอ้ยเหลือหกไอสัตว์เอ้ย จะรอดไหมวะเนี่ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยได้ยินเสียงรถตุ้ย เหลือสองไอ้สัตว์ทันไหมเนี่ย ตายหมดยังอ่ะ
ตายหมดแล้วพี่
เดี๋ยวมันก็โดดร่มมาตุ้ย รอเลย เฮ้ยพี่หักคอนะ
อ่าอ่า
cover ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดดร่มมา
ชิบหายว่ะพี่ ผมหลงสนามบินว่ะ
ลงสนามบิน
หลง หลงในห้องเครื่องบินเนี่ย แล้วแม่งมีคนมาพี่
ไอพี่มันโดดลงมาแล้ว
เออเออเก็บปืนยิงตุ้ย มันโดดลงอยู่แล้วแหละแต่มันน่าจะตายหมดมันลงมาก็ไม่มีปืน
อะไรมึง
ตายไหม ยื้อไว้ยื้อไว้
อวยอะไรไอ้สัตว์ ขำขำขำไฟมีพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์
ไฟมี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮียบอกมันจะไฟกับผมด้วยพี่ไฟมีไฟมีเขาว่าแย่เขาว่าแย่ต้องหูฟันไหนสัตว์
ไฟมี ไฟมีเฮียแดกลูกปืนไปดิ <laughs>
แล้วเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่อง
เกิด
ท่านท่านท่านเข้ามาช่วยเลยท่าน
มามาถัดมาเติมหน่อยเร็ว บังเกอร์บังเกอร์
ไหนเนี่ย
เอ สาม
ตีอันนี้แหละตีบ้านโบสถ์นี่แหละ
โอเคผมเข้ามาดูไลฟ์แรกเฉย
บังเกอร์ เอ สาม เก็บปืนมันให้หมดตัวปล้นมันให้หมด เดี๋ยวหารถมันเอาระเบิดรถทิ้งด้วยไอ้เหี้ย เอาปืนมันหน่อยยิงระเบิดรถให้หมดเลย หารถมันเลยก็ได้นะตุ้ย
แล้วพี่เจนพี่เจนอยู่ไหน
เดี๋ยวมันโดดร่มลงมาไปเอารถไว้รถมันน่าจะอยู่ประมาณ ทางนั้นแหละทางที่ตุ้ยวิ่งไปตอนแรกอะ
พี่มีกลปะพี่มิน
มีแต่ เอส วี ดี
อ๋อเอาเอากลติดไว้สักกระบอกไหม
เอาเอา
แต่ผมมีให้พี่แม็กแม็กเดียวนะ
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ใส่แม็กนะพี่ ศูนย์หยาบด้วย
รถคงอยู่ไม่ไกลเพราะได้ยินเสียงอยู่ ใช่ครับแต่ว่ามันได้ยินไกลมันได้ยินไกลอยู่
ถ้าไปเน็ตพี่เท่าไหร่
มีเดียมมีเดียมมีเดียม
เบสิกเหรอ เชฟ มีเดียมเลยอะ
ใช่คือมันขับรถมาพี่ได้ยินเลยอะอยู่ในบังเกอร์อะ มันจะได้มันจะได้ยินเสียงสตาร์ทรถก่อน
เอาไวเน็ตแม่งโคตรเยอะ ทำไงให้มันอัพอะพี่เอาไวเน็ต
เอาเวเนตก็ ทำอะไรก็ได้ที่มันมีเสียงอะ อัพหมด
เรื่อย
ตัดไม้คราฟของก็น่าจะเพิ่ม
เรื่อย
สร้างบ้านก็เพิ่มแล้ว
นี่มันนกกระเรียนปะ
ใช่เหรอ
เออใช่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 
เอ็นโอ เออนกกระเรียน
เฮ้ยไปไปไปยิงมันไปยิงมันกลับกลับตุ้ย
พี่เดี๋ยวมันมาดักเราปะเนี่ยไอเด็กเป็ดพวกเนี้ย
มันไม่รู้ว่าเป็นเรา
ที่บ้านโบสถ์ที่บ้านโบสถ์
มันไม่รู้ว่าเป็นเรา
เออว่ะ เออรีบไปดีกว่าเดี๋ยวมันมาพี่
เออเออไปไป
มันไม่อาจจะดักเราอยู่ อ้อมลงใต้หน่อยไหมพี่
ลงลงใต้ลงใต้ ไปยิงมันดีกว่า อยู่ใกล้แค่นี้มึงยังขับรถมาอีกเนาะ ไอ้เชี่ยบ้าเปล่าวะ
คนขี้เกียจให้ทำไงอ่ะ
ถ้าเราอืม
มันน่าจะแบบ ขนอะต้องขนนะพี่
ดีนะ เหมือนเดิมพี่ให้ผมวิ่งนำก่อนให้เคลียร์ของไงเลทเสร็จแล้วเอาของ
ระบบไม่มีคิว feed ยิงกันตายไม่มีชื่อขึ้นนอกจาก เค เอ็ม คิว ใช่ครับผม ต้องต้อง เค เอ็ม คิว เท่านั้น ถึงจะต้องต้องดูบี
เค เอ็มคิวอย่างเดียว
ซี ยู เท่านั้นถึงจะเห็นชื่อครับ คิว feed ไม่มี
ไม่รู้เรื่องเลยว่าตายหรือไม่ตาย
ยิงขึ้นยิงตายก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตาย
ใช่ต้องไปดูศพพี่
ต้องฟังเสียงอย่างเดียวเลยครับ ไปเตรียมปืนไปยิงมันต่อ
พี่การเลย
ย้ำย้ำต้องย้ำไอ้สัตว์
ย้ำเหรอพี่
ย้ำดิ
มันอยู่ไหนเนี่ยพี่รู้ยังเนี่ย
มันก็อยู่บ้านมันนั่นแหละมันเพิ่งตายอ่ะ
เอาตีบ้านโบสถ์เหรอสรุป
ตีโบสถ์
อยู่บ้านโบสนกกระเรียนอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
นกกระเรียนเพอร์รี่อ่ะ
ท่านเอาระเบิดไปวางยัง
พร้อมยังพี่ ยังยังเนี่ยรอพี่ครบ
ไปเลยไปเลย พอวิ่งเข้าไปถึงประชิดแล้วมันก็ไม่มีมุมไหนยิงเราได้แล้วนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยระเบิดเยอะเหรอ
โคตรเหี้ยเลยเออ
ระเบิดเยอะจังวะ
เยอะดี
ตัวตัวตัวที่สองเข้าประตูนะเผื่อมันออกมา
ครบครบครบศพให้ผมก็พอพี่ เคลียร์เองระเบิดอ่ะ เออ
เรื่อง
มันเป็นที่ของมันแล้วมันยึดธงเราได้
เอาระเบิดมาจากไหนเยอะแยะวะ
ไม่มีใครเช็คไง
มีคนบอกว่าทำคอนเทนต์ปืนพกเบลิเฟอร์ยกทีมหน่อยครับยาโด
เฮีย
ได้นะ
เฮียเลย
มัน
เอาเหรอ
ได้นะ
พวกผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะสิ
แน่อยู่แล้ว
เฮ้ยเก่งเก่งไม่เก่งไม่สำคัญ
มองไม่เห็นศพอ่ะ ถ้าผมโผล่ไปอีกหน่อยผมจะโดนผมจะโดนในนั่นยิงว่ะตรงมุมนี้ไม่น่าเห็นประตู
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวผมไป
อยากบอกว่ามุมมุมหน้าบ้านมันมันรู้ทุกมุมนะ
จัดไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้
เชื่อผมดิ ผมว่าถ้าวันพรุ่งนี้เจาะจากหลังบ้านมาเลยพี่เอาลูกบาเลตเจาะไปแม่งเลย เจาะกำแพงหลังบ้านมาเลยผมว่าแม่งน่าจะคุ้มสุด
อืม
กันในนี่ด้วยการระเบิดหน้าบ้านด้วย เราไม่ต้อง วิ่งเข้าหน้าบ้านมัน
เหี้ยพี่รอมาได้ไงผมว่ามีอีก
มีมันมี ถังระเบิดมัน
เฮ้ย มีตัวโดดร่มไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังมีตัวโดดร่มไม่ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยผมผม ผม ข้างหลังไหนหลังโบสถ์เหรอ หลังไหนวะพี่
มันไปฟาร์ม
ตาย ไอสัตว์ล่วง
มันไปฟาร์มไกลเปล่าพี่มันมันขึ้นแถบคิวว่าแล้วมันกระโดดมา
เอ้าสงบ ตายแล้วไอ้เหี้ย ตายปะวะเมื่อกี้โดนเต็มๆเลย เมื่อกี้ตายไหมครับใครดู fame point ผมบ้างอ่ะ ผมยิงไปไม่รู้ตายปะเลือดกระเด็นเลย มันมีคนโดดโหลดมาบ้าน เอ พี ซี เว้ย
บ้านอะไรวะพี่บ้าน เอ็น พี ซี
ล่างโบสถ์อะ ไม่รู้ตายเปล่า ตายใช่ไหม ผมเห็นเลือดนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า fame point ผมเท่าไหร่ไง
ผมอาร์มเลยนะอาร์มตรงนี้เลยปะเหรอ
อาร์มเลยอาร์มเลย มันวางระเบิดหน้าบ้านได้ใช่ไหมเจน
ได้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 ก็เราไม่ได้ไปวางในบ้านมันเราวางหน้าบ้านมัน
โอเคตาย ขอบคุณครับ เซิร์ฟคูณเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยสาบานต่อพระเจ้า
เซิร์ฟคูณสาม
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้ยลูกค้าลูกค้าเข้า
เซิร์ฟคูณสามครับผม
ระเบิดใครอ่ะ
ขอคอยบ้านนั้นแหละไอ้พวกบ้านนั้นแหละ
มันทำอะไรวะ
ระเบิดผมระเบิดผมระเบิดผม
อ้าวแล้วมันทำอะไรวะน่ะ
อ๋อ มันออกมาหน้าบ้านเฮ้ยไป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 
ระเบิดผม
ระเบิดหน้าบ้านมัน ไปเร็ว
มองไม่เห็น ประตูมันอยู่ทางไหนวะผมไม่เคยมาสำรวจบ้านมันเลยเพิ่งมาเล่นเนี่ย
อะ ทางถนนไงพี่เดี๋ยว
ปิดอยู่เอ้ยเปิดออกมาแล้ว เปิดมาแล้ว มันเปิดออกมา
ยิง
โอ้ stamina จะแห้ง
ให้ผมเข้าไปใกล้ๆปะ
stamina จะแห้ง
ขอล็อกมันได้ไหมเราไม่ผิดกฎใช่ไหม
ถอดได้ถอดไปเลยเราไม่ได้ raid ไง
ไม่เห็นตัวแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ข้างหน้าผม หน้าผมในพุ่ม
ผมว่า
ไอ้ตุ้ยดันมาหน่อย ไอ้ฟุกดันมาหน่อยหน้าผม ผมเหนื่อยเร็ว
ไหนวะ
พุ่มนู้น พุ่มนู้นทางเข้าบ้านมันอ่ะ เห็นนะ เห็นพุ่มหน้าปะ
ตรงหินนะนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมไม่มี vision ด้วยมืดตึ๊บ
พุ่มต่ำๆทางซ้ายอ่ะ นั่นแหละ ซ้ายมือ
เฮ้ย
ซ้ายมือ ไอ้ ซ้ายมือไอ้ตุ้ยอ่ะ ซ้ายมือตุ้ยอ่ะ พุ่มหน้าเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เออ มีตัวอยู่
ยิงป่ะ
เออ
ตาย
ตายพี่
เออ
เฮียนวดไปเลยนวดไปเลยไอ้เฮียแม่งแสบจัด
แล้ว
เห็นเห็นตัวใช่ไหมโอเค
ไอ้นี่เปล่า ที่ที่ที่ปะทะกันวันก่อนเปล่าบ้านหลังนั้นป่ะ
ตายแล้ว อะคนละตัวกันเปล่าวะเนี่ยตัวเดียวกันเปล่าวะตรงต้นไม้ผมยิงตัวต้นไม้
ตัวต้นไม้อ่ะ
เออเออเดี๋ยว
ตัวเดียวกันแหละมั้งมันวิ่งไปละ
ไอ้เหี้ย night vision ผมไปไหนวะสงสัยลูกไม่ได้เก็บมัน
จนกว่าจะถึงจนจนกว่าจะถึงบัลเลตอ่ะมันจะไม่เอาของออกมาเล่นเลยเว้ย
อุ้ยกูตาย
ตรงไหน เห็นละ
ไม่รู้เสียงมาจากทางขวา
มันอยู่ข้างบนโบสถ์ยิงเปล่า
นั่นไง
ข้างบนโบสถ์วะ
เห็นป่ะตุ้ย เห็นป่ะตุ้ย ตรงถนนน่ะ
เห็นไหมถนนน่ะเออยิงไปเลย
วิ่งไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นนะพี่กลัวตัวบนโบสถ์เลย
พี่ก็ล็อกตัวบนโบสถ์คนหนึ่งแล้วก็ล็อกตรงผมคนหนึ่งแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกของง่าย
เชี่ยกูไม่มี night vision เว้ยกูคือกูแบบว่าขนาดดันแกมมากกูมองอะไรไม่เห็นเลยนะเว้ย
ๆไอ้ที่เสียงสไนมาเลยโคตรลั่นอะเออเนี่ย
ไปสไหนแล้ววะ
ข้างขวาผมอะไม่รู้พี่
ผมแม่งดันแกตมาจนต้องจะตัดแว่นอยู่แล้วเนี่ยโคตรปวดตาเลยเปิดเกมมาที
ไปไหนแล้ววะมันใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ หัวโล้นใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ
เจอกันฝนนะ
เออ เสื้อกันฝนอ่ะ
แอดมินคิวล็อก
อยู่ไหนนี่
อ๋อปลดล็อกเปล่า
เฮ้ย มันออกมา มันออกมา
ยิงเออไม่เห็นมันวะ
ตายปะ
หน้าปุ๊ก ไม่ตายไม่ตาย
ทางไหน
นะ หน้านั่นแหละนั่นแหละ
ตายแล้ว
ไว้
คิดว่ามึงพิ้วมากเหรอวะ <laughs> มึงเป็นนินจาเต่าเหรอ ไปอยู่หน้าบ้านมันรอได้ไหมเปิดประตูปุ๊บกูยิงเลย
ไปดิไปดิ
เอ้ยไปเหรอพี่ป้อมโดนพี่ป้อมบอกไม่ได้นะ
ไปดิ
ใช่อะมันมีรูยิงปะ
ไม่มี
มี
มี
ไม่มีเหรอ
รูไหน
มีมีหน้าบ้านมีรูยิงพี่
หน้าบ้านมันอะ
ตรงไหนวะพี่ประชิดไม่เห็นมีเลยเมื่อวาน
ชั้นสอง
ฮะ
อ๋อถ้าไปชี้อะยิงยิงไม่ได้ แต่ถ้าเราแบบเราเราจะไปดักยิงอ่ะมันมีชั้นสองยิง
นั่นไง ตาย
อยู่บนเหรอพี่อยู่ข้างบนโบสถ์เหรอ
หอคอยเหรอ
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างบน
<laughs>
โอ้ยกูซีสี่เวนยิงโดนกูอีก
ไม่มีผ้าเลยพี่
มีมีดหินนะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังไป
เอ้ยผมมีอยู่ผมมีอยู่ที่พันมา
ซีสี่สองอันเลย <laughs> ยิงมัน
มันสามารถจะเกิดเตียงได้ปะ มัน fame point มันละสามสิบแล้วอะ
มันไม่ใช่ skill skill sniping up ใช่ป่าวะ เอ้าตาย
ไว้มันเลยพี่
เอาทำไมตายอะทำไมตายอะ
ยิงผมไปไปกู้ปืนก่อนเดี๋ยวมันวิ่งออกมาอีกเร็ว
ฮะ
ไปยิงอ่ะ
ใครยิง
มันอะไรยิงจากบ้านอะไม่รู้ยิงตรงไหน
โว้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 เฮ้ยผมตาย
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นั่นไง ไปกู้ปืนเร็วเดี๋ยวมันเอาไปไปกู้ปืนก่อนทัน
เสียงปืนยังไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมวิ่งเข้าบ้านได้ได้
ว่าไม่ยิงจากไกลๆแน่เลย